สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา cover เป็น NPC แนะนำเมืองนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเมือง Academy ค่ะ เป็นเมืองสำหรับเหล่านักเรียน ผู้รักการผจญภัย แต่กำลังตามหาคลาสอาชีพที่ใช่ของตัวเองนะคะ เมื่อพร้อมแล้ว เราไปเดินชมเมืองพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราวาร์ปมาที่เมือง Academy แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องจัดการนางตัวปลอมก่อนค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่หล่อน รู้หรือเปล่าว่าตัวจริงนะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น และนั่นก็คือที่ของฉัน จงสลายหายไปซะ นางตัวปลอม หล่อนจงหายไป นี่แน่นี่แน่ หายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราไปเดินชมเมืองกันเลยนะคะ เราจะขอแนะนำจุดแลนด์มาร์คใหญ่ๆนะคะ จุดแรกเป็นน้ำพุค่ะ เป็นแลนด์มาร์คของเมือง Academy เลยค่ะ รอบๆน้ำพุจะมีผู้คนมาถ่ายรูปเยอะค่ะ อ่ะ นั่นนักเรียน พวกเธอไม่เข้าเรียนกันเหรอ วิ่งวิ่งวิ่งกันค่ะ จะขอแนะนำวงออเคสตราของเมืองนะคะ เป็นไงคะ เพราะใช่ไหมล่ะ ไปต่อกันค่ะ จะเห็นรูปปั้นขนาดใหญ่นะคะ เป็นจุดที่นักเรียนมาเช็คอินกันเยอะมากค่ะ ไม่ได้มาถ่ายรูปนะคะ แต่มาวัดพลังกันใน tower ค่ะ นี่คือทางเข้า tower ค่ะ จะมีพนักงานต้อนรับรออยู่นะคะ แต่เราไม่เข้าไปหรอกค่ะ เพราะเราเป็นสาวอ่อนแอค่ะ <laughs> รอบๆเมืองจะมีนักเรียน นักวิชาการอยู่มากมายเลยค่ะ ถ้าได้เข้าเรียนที่นี่ รับรองไม่เหงาแน่นอนค่ะ ไปกันต่อค่ะ นั่นอาจารย์ละค่ะ นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะอาจารย์ ขอตัวไปก่อนนะคะ ต่อไปเป็นลานม้าหมุนของ Academy ค่ะ หากเครียดๆก็ลองมาเล่นกันนะคะ ไปกันต่อค่ะ เป็นจุดที่ห้ามพลาดเลยนะคะ สะพาน Academy ค่ะ เป็นสะพานที่ทุกคนต้องมาข้ามกันให้ได้สักครั้งนะคะ มีเพื่อนๆและฝูงนกมากมายเลยค่ะ สวยงามมากเลยเห็นไหมคะ สังเกตดูนะคะทางด้านซ้ายมือ นี่ค่ะ จุดตรงนี้เป็นจุดสนามหญ้านะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดมุมถ่ายรูปที่ดีที่สุดของเมืองนี้ค่ะ มาค่ะ มาถ่ายรูปกันนะคะ 1 2 แชะ สวยมากค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ เราจะวิ่งมาที่มุมที่สูงที่สุดของเมืองนี้นะคะ นั่นก็คือหอคอยเกียรติยศค่ะ เข้ามาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปขออนุญาตอาจารย์ใหญ่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ใหญ่นกฮูก เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า วันนี้ขออนุญาตพาเพื่อนๆเยี่ยมชม หอคอยเกียรติยศวันนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจเลือกอาชีพที่อยากทำได้ถูกค่ะ
อ๋อ ได้เลยได้เลย ตามสบาย เดินดูให้เต็มที่
มาค่ะเพื่อนๆ จะมาเริ่มแนะนำแล้วนะคะ พร้อมกันแล้วนะคะ อาชีพแรกค่ะ Royal Guard เป็นอาชีพสายแท้งจำเป็นต่อการล่า monster มากเลยนะคะ ถัดไปค่ะ Rune Knight ค่ะ โอ้โห เป็นอาชีพลูกรักของไนท์นาล็อกเองเลยนะคะเนี่ย ถัดมานะคะ เป็นอาชีพ Warlock ค่ะ เป็นอาชีพนักเวทค่ะ สายนี้ก็น่าสนใจนะคะ ต่อมาข้างๆค่ะ เป็นอาชีพ Sorcerer ค่ะ อาชีพเสก อาชีพนี้ก็น่าสนใจค่ะ วิ่งวิ่งไปที่อาชีพถัดไปเลยค่ะ อาชีพ Snipe อาชีพนี้หนุ่มๆชอบเล่นมากเลยนะ ถัดไปข้างๆค่ะ เป็นอาชีพของ Bard Dance นะคะ นักดนตรีและนักเต้นของเราค่ะ สาวๆหนุ่มๆก็ชอบเล่นนะคะ ไปกันต่อที่อาชีพข้างๆค่ะ อาชีพ Genetic นะคะ เป็นอาชีพของนักทำยาค่ะ อาชีพนี้น่าจะมีแต่คนฉลาดนะคะที่เล่น แต่เราไม่เล่นค่ะ ไปอาชีพถัดไปเลย นั่นก็คืออาชีพหุ่นยนต์ค่ะ หรือพ่อค้าสายตีบวกนั่นเองค่ะ รับชมที่ชั้นหนึ่งครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปรับชมที่ชั้นสองค่ะ วิ่ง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 ขึ้นไปเลยค่ะ ถึงชั้นสองแล้วค่ะ อาชีพแรกที่เจอก็เป็นอาชีพกิโยตินนะคะ เป็นอาชีพ assassin ค่ะ อาชีพนี้เท่มากๆเลยค่ะ อาชีพต่อไป Shadow ค่ะ นักปล้นนักถอด นักขโมยของนี่เองค่ะ ไปกันต่อค่ะ กับอาชีพข้างๆ โอ้โห น้องแมวน่ารักมากเลยค่ะ เป็นอาชีพที่มือใหม่มักเลือกเล่นกันนะคะ ถัดไปค่ะ เป็นอาชีพจำไม่ได้ค่ะ อาชีพอะไรก็ไม่รู้ ลืมจริงๆค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ไปต่อที่อาชีพถัดไปเลยค่ะ Super Novice เป็นอาชีพที่คนมักใช้ล่า monster และล่าบอสกันค่ะ อาชีพถัดไปนะคะ อาชีพชูร่าค่ะ คนเล่นอาชีพนี้มีแต่คนหมัดหนักนะคะ ต่อไปเป็นอาชีพพรีสนั่นเองค่ะ เราเองก็เลือกเล่นอาชีพนี้นะคะ วิ่ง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 ไปโถงถัดไปเลยค่ะ อาชีพด้านนี้จะเป็นมือปืนค่ะ โอ้โห ชุดสุดเท่เลยนะคะ ถัดไปข้างๆค่ะ เป็นอาชีพของ Soul Binder ค่ะ นักล่าวิญญาณนี่เองนะคะ ไปกันต่อที่อาชีพข้างๆค่ะ เอ๊ะ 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 ไม่มีแล้วนี่นา อ๋อ แสดงว่าเมื่อกี้คืออาชีพสุดท้ายในห้องนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราลงไปหาอาจารย์ใหญ่กันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่ให้เราได้เข้าชมห้องเกียรติยศค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ ตัดสินใจได้ไหมคะว่าจะเลือกเล่นอาชีพไหนดี ถ้าได้แล้วอย่าลืมมากระซิบบอก NPC แนะนำเมืองคนนี้นะคะ วันนี้ขอจากลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ